เห็นกระทะเขาไหม ผมอาจจะปิดประตูนี้ก็ได้นะ แล้วให้เขาไปเข้าฝั่งนู้นแล้วตีกันเองอะ่ะ เออ น่าสนใจ เพราะว่าผมต้องการตัวช่วยอะ่ะ ไฟสุดท้ายอะ่ะ นั่นไงเขาไปฝั่งนู้นแล้ว เหมือนที่เราคิด เหมือนนักแข่งเลย แล้วทีเนี้ยเราต้องวนขวาเว้ย กระสุนสิบนัดไม่น่าพอหรอก เอาพี่กระสุนดีกว่า เจ๊แกโดนแล้ว เออ นั่นแหละ แล้วทีนี้ผมก็จะบีบฝั่งนี้ แล้วให้ตัวนี้ไปบวกกับฝั่งนู้น โอเค เฮ้ยแต่ เฮ้ยแล้วเจ๊แกมาไงวะคนเนี้ย
ขอของหน่อย
อุ้ย เดี๋ยว ผมโดนอะไรวะ โอ้โห พลาดวะเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ มีโคโน่ สวย ทำไมเขาไม่ยิงกันเองเลย
Killing spree.
ยิงกันเองเลยสิ สวย เจ็บ ยิงกันเองหน่อย อุ้ย ทำไมยิงแต่กูวะเนี่ย ดาว ดาว
Down.
วู้
Wipe out.
ผมทำได้ วู้ ผมทำได้ครับทุกคน โอ้ my god วู้ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน